แต่งงานมา10 ปีภรรยาของฉันกลายเป็นคนที่ฉันเคยเกลียดที่สุดหน้ามันผมมัน ไม่ดูแลตัวเองฉันไม่เข้าใจว่าผู้หญิงที่เคยสวยขนาดนั้นทำไมถึงเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ได้
ทำไมคุณไม่กินละ
แม้แต่ความห่วงใยของเธอก็ทำให้ฉันรู้สึกรำคาญ นี่ฉันขอถามหน่อยคุณช่วยไม่ใช้ตะเกียบที่ปากคุณเคยสัมผัสมาแล้วคีบอาหารให้ฉันได้ไหม
อะไรนะ คุณรังเกียจที่เราเคยจูบกันมาก่อนเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วฉันมีงานที่บริษัทต้องทำต่อฉันไปก่อนนะ
นี่วันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งทีคุณทำงานล่วงเวลาทำไม
เธอไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ดูเหมือนว่าฉันจะไม่รักเธอเหมือนเดิมแล้ว นั่นใช้พี่เชียงหรือเปล่า พี่เชียงนี่วันหยุดสุดสัปดาห์ทำไมไม่อยู่บ้านกับภรรยามาทำอะไรคนเดียวที่นี่ ให้จะให้ไปอยู่ด้วยกันได้ยังไงตอนนี้แค่ผมมองเธอมากกว่านี้ก็รู้สึกทรมานแล้ว นี่คุณลองคิดดูสิผู้หญิง ก็เหมือนกันแต่งงานมาหลายปีเหมือนกัน ทำไมลี่ลี่ของคุณยังดูไม่เปลี่ยนแปลงเลยยังดูสาว และสวยเหมือนเดิมไม่เหมือนกับภรรยาของผมเฮ้อไม่พูดแล้ว และบางทีอาจจะไม่มีความรักแล้วก็ได้ ที่รักคุณช่วยแปลเป็นภาษาใช้ได้ไหม
ได้ครับงานผมขอคุณไปหาพี่สะใภ้ก่อนนะ
พี่เชียงคุณรู้ไหมว่าทำไมลิลี่ถึงยังดูสวยขนาดนี้หลังจากหลายปีที่ผ่านมา ก็เพราะว่าลิลี่รู้จักแต่งตัวไงล่ะ แต่งตัวก็ต้องใช้เวลานะถ้าคุณช่วยแบ่งเบางานบ้านครึ่งหนึ่งดูแลลูกครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ช่วยเป็นห่วงเรื่องสังคมครึ่งหนึ่งลิลี่จะดูด้วยได้เหมือนกันคุณหางานเลี้ยงครอบครัวจริงๆ แต่คนที่ดูแลบ้านนี้ให้ยืนอยู่ได้ก็คือภรรยาของคุณนะคำพูดของเพื่อนทำให้ผมตระหนักได้ว่าตลอดหลายปีมานี้ ผมมัวแต่สนใจแต่ความเปลี่ยนแปลงของรูปลักษณ์เธอจนละเลยการทุ่มเทของเธอที่มีต่อบ้านหลังนี้ เข้าใจแล้ว
พี่สะใภ้ผู้หญิงไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ควรรักตัวเองให้ดีนะคนอื่นถึงจะรักคุณได้ดูสิคุณสวยขนาดไหนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้ดูสิคุณเมียขนาดไหนแล้ว นี่เอาไปลองใช้ดูสิ
ใช้กับคอ เจ๋งมาก ใช้กับตา เจ๋งมากเหมือนกัน ใช้กับมุมปาก เจ๋งยิ่งกว่า ใช้กับหน้าผาก เจ๋งสุด
กี่ครั้งแล้วที่บอกคุณ คุณไม่เคยฟังเลย ตาคุณนี่แหละ ตรงนี้ที่มันหย่อนลงมา ถุงใต้ตาที่ใหญ่เกิน1 เซนติเมตร อย่าเสียเงินเปล่าอีกเลย ใช้ตัวนี้สิ ง่ายๆแค่นี้เอง ตรงนี้นะ เห็นไหม ใช้มากแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าส่วนผสมไม่ถูกต้อง ใช้มากก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าส่วนผสมถูกต้อง แค่หนึ่งก็พอแล้ว ทาแค่ครั้งเดียว ถ้าหน้ามีริ้วรอย ทาแค่ครั้งเดียว พอใจแล้วบอกต่อ 10 คน ไม่พอใจบอกต่อ 100 คน แบบนี้นะ ถ้าคุณซื้อไปแล้วไม่พอใจ 7 วันนะ 7 วัน คืนมาได้เลย ผมคิดว่าคุณควรจะรู้จักสินค้านี้บ้าง ซื้อสินค้านี้ไม่มีทางขาดทุน เราคือผู้ผลิต ทำไมเรามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ เพราะเราคุยตรงกับแพลตฟอร์ม ไม่มีตัวกลางกินกำไร สั่งซื้อได้อย่างสบายใจ เชื่อก็ซื้อ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าคุณมีข้อสงสัยแม้แต่นิดเดียว ก็อย่าซื้อเลยนะ สินค้านี้ไม่ใช่ว่าต้องใช้ 10 วัน 8 วันถึงจะรู้สึกถึงความดีของมัน ใช้ครั้งเดียว ก็รู้เลยว่าดีแค่ไหน ใช้เสร็จล้างหน้า ก็รู้เลย ล้างหัวล้างหน้าเสร็จ ก็รู้เลย คนอายุ 30-40 ปีจะมีถุงใต้ตาแบบไขมัน คนอายุ 50-60 ปีจะมีถุงใต้ตาแบบแก่ชรา จำวิธีนี้ไว้นะ ใช้ก่อนนอนนะ
นี่คือถุงใต้ตาประเภทไหน ถุงใต้ตาที่เกิดจากไขมัน ใช้เวลานานแค่ไหน 7 วัน แล้วนี่คือถุงใต้ตาประเภทไหน ถุงใต้ตาที่เกิดจากความชรา ใช้เวลานานแค่ไหน 7 วัน ฉันให้คุณใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน ถ้าใช้ไม่ได้ผลฉันไม่เอาเงินสักบาท แม้ว่าคุณจะมีถุงใต้ตาที่ดื้อรั้น มันก็สามารถช่วยปรับปรุงได้ แบบนี้นะ ถ้าคุณไม่เชื่อฉัน ฉันจะให้ขวดหนึ่งให้คุณใช้ฟรี คลิกลิงก์มาก่อนได้ก่อน ผู้หญิงไม่อยากแก่เร็ว ใช้สองหยดน้ำมันทุกวัน น้ำมันสองหยดนี้ไม่ใช่น้ำมันธรรมดา ใช้ทุกคืนหลังล้างหน้า ตื่นเช้ามารอบดวงตาเรียบเนียนและสดใส โดยเฉพาะผิวแห้ง มีริ้วรอยรอบดวงตายิ่งเห็นผลชัดเจน ทาทุกคืน สีผิวดีๆ ต้องบำรุง ราคาถูกและใช้ดี
ดูพวกเธอสิ ดูหน้าสามีฉันสิ หน้าตาเด็กมาก โอ้พระเจ้า คุณเพิ่งทาครีมเสร็จใช่ไหม ดูสิ หน้าตานุ่มนวลมาก ดูเองเลย ครีมนี้เน้นแก้ริ้วรอยหน้าผาก ริ้วรอยจมูก ริ้วรอยหางตา ริ้วรอยร่องแก้ม เน้นแก้ผิวหย่อนคล้อย ใช้สำหรับผู้ที่มีริ้วรอย หน้าคุณดีมากแล้ว ทากลางคืน อย่าทากลางวัน ของนี้ดีจริงๆ ดีมากๆ ใช้ดีมาก ถูกและดี เพื่อนแนะนำให้ซื้อ ไม่คิดเลยว่าจะได้ผลจริงๆ
ตอนแรกฉันคิดว่ามันปลอม ไม่คิดว่ามันจะจริง แม่ฉันส่งข้อความมาตอนตี 2 ให้ฉันช่วยซื้อสิ่งนี้ ไม่คิดว่าภรรยาเห็นแล้วก็บอกว่าสิ่งนี้ดี เห็นจากโทรศัพท์ รู้สึกว่ามันน่าทึ่ง เลยตัดสินใจลองซื้อกลับมา